นะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ น้องใจดีเป็นตัวนำ วัชรทรัพย์ที่สองเพชรมหาการที่สามถัดไปเป็นเพอร์เฟกต์แมน ที่โค้งไป เก้า น้องใจดีเป็นตัวนำเพชรมหาการที่สองเพอร์เฟกต์แมนที่สามแล้ว ถัดไปเป็นวัชรทรัพย์ ที่ป้ายแปดเพชรมหาการเป็นตัวนำติดตามด้วยน้องใจดีและเพอร์เฟกต์แมน ถัดไปเป็นวัชรทรัพย์และหนุ่มแดง ที่โค้งป้ายเจ็ด เพชรมหาการเป็นตัวนำอยู่ เพอร์เฟกต์แมนเริ่มแดงทางนอกเป็นตัวที่สอง ติดตามด้วยเพชรมหาการ วัชรทรัพย์และหนุ่มแดง ที่ป้ายหกจะออกทางตรงเป็นมหาการเป็นตัวนำเพอร์เฟกต์แมนที่สองแล้ว ถัดไปเป็น น้องใจดี และหนุ่มแดงขณะนี้ เพชรมหาการเป็นตัวนำเพอร์เฟกต์แมนเริ่มแดงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ขณะนี้ เพชรมหาการเป็นตัวนำติดตามด้วยเพอร์เฟกต์แมน